สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะ อาจารย์ดูแบบไทยค่ะ ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเองนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นดวงความรักในช่วงเดือนมีนาคมนะคะของคนที่มีคนคุยคนชอบเนี่ยแหละ แต่ยังไม่มีสถานะกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเดือนนี้นะคะ คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์ว่า ตัวคุณเองอะนะคะ รู้สึกว่า หลังจากที่คุณรอคอย สถานะตรงนี้ มาสักระยะหนึ่ง คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากสิ้นสุดการรอคอยแล้ว คุณอยากจะ move on อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ อยากจะมีความสุขกว่านี้ อยากจะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณรักคุณสบายใจ คุณไม่อยากจมอยู่ในสภาวะการนี้อีกแล้ว คุณรอคอย มาเนิ่นนานแล้วกับสถานะตรงนี้ และมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ไม่พัฒนา เป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่พยายาม ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นประคับประคอง นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาที่ไม่ตรงกัน หรือเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ หรือแม้กระทั่งว่าระยะทางที่ห่างไกล แม้ว่าในความเป็นจริง ถ้าคนเรารักกันมากพอเนี่ย แค่ระยะทางเนี่ยมันไม่ได้บั่นทอน แต่ในกรณีของคุณ คุณมีความรู้สึกว่า แม้ใกล้ก็เหมือนไกล แม้ไกลก็ไม่ได้รับความชัดเจน คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า คุณอยากพอนะคะคุณไม่ไหวที่จะรอแล้ว ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวเขาหรือเธอคนนี้กันนะคะ ว่าเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณ ตัวเขาเนี่ยนะคะมีโอกาสเป็นคนต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีความแตกต่างจากคุณมากๆ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองตัวเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็อีโก้จัดยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ตัวเขาอะค่ะ มันเหมือนกับว่าเขาสนใจแต่เรื่องงานเรื่องภารกิจสิ่งที่มันสร้าง passion ให้กับเขา อาจจะเป็นเกียรติยศชื่อเสียง ความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เขาโฟกัสไปในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของชีวิตของเขา มากกว่าที่จะโฟกัสเรื่องราวของคุณ ตัวเขาอะมีมุมมองอีกแบบหนึ่งตรงที่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาประสบความสำเร็จแล้วมั่นใจในตัวเองแล้ว พอใจแล้วหรือ proud ในตัวเองมากแล้ว เขาถึงจะให้ความสำคัญในเรื่องของความรัก เขาจะเอาความรักเป็นอันดับสุดท้าย แล้วเอาเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จเป็นสิ่งเบื้องต้นก่อน ซึ่งตัวเขาเองน่ะนะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่เขา ประสบความสำเร็จ และต้องการความสำเร็จที่มากขึ้นก็ได้ ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขาก็คิดที่จะชัดเจนกับคุณนะ เพียงแต่ว่าณเวลานี้เขาขอเลือกงาน เลือกภารกิจของเขาก่อน เลือกความสำเร็จก่อน และถ้าเป็นในเรื่องของระยะทางที่ห่างไกลหรือมีความแตกต่างกัน ตัวเขาเองนะคะ ก็มองเป็นเรื่องปกติ เพราะเขาคิดว่าเมื่อใดก็ตามที่ภารกิจสำเร็จแล้วค่อยมาชัดเจนมามอบความรักให้กับคุณ ตัวเขาเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาเหมือนกันเนาะแต่เขาก็ปฏิเสธ แล้วก็พยายามอยู่กับสิ่งที่เขารักเขาชอบก็คือการงาน คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษได้ราศีธนูลัคนาราศีธนูได้ธาตุไฟเด่นนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนิดหน่อยนะคะ อาชีพอาจจะเกี่ยวข้องกับ การต่างประเทศ นะ ข้าราชการระดับสูงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง หรือแม้กระทั่งว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง น้ำมันการขนย้าย นะการขนส่งในทุกรูปแบบทั้งทางบกและทางน้ำ นะคะหรือที่ปรึกษาหรือคนที่ทำเกี่ยวข้องกับ organize การจัดงานงานอีเวนต์ก็ได้นะคะ ตัวเขาเองนะคะ รู้สึกดีกับคุณนะอาจารย์ว่าเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นเขาทำอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เล่าหรือบอกความในใจ นั้น สิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเขาสนใจแต่เรื่องของเขานะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่า แล้วสิ่งที่เขานะคะ จะแสดงออกกับคุณในเดือนนี้ ตัวเขาเองจับตามองคุณสืบส่องคุณนะคะ ว่าคุณน่ะนะคะ จะยังอยู่ตรงนี้ไหมคุณไปมีคนอื่นหรือเปล่า คุณชอบคนอื่นไหมนะคะ อาจารย์ว่าจริง ๆเขามีใจให้กับคุณนะแต่เขาเป็นคนไม่แสดงออกหรือเปล่า และเป็นคนที่แอบหึงแอบหวงแบบเงียบๆแอบส่องแบบเงียบๆคอยสังเกตคุณแต่ไม่แสดงออก แต่คิดวางแผนเรื่องอนาคตกับคุณ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เขาไม่แสดงออก การที่เขามีอีโก้ การที่เขาปากหนัก การที่เขาไม่พูด การที่เขาเอาเวลาไปทำแต่งาน แล้วให้คุณรอ คุณมีความรู้สึกว่า คือมันจะกลายเป็นว่าคุณทุกข์อยู่คนเดียว มันเหมือนกับว่าคุณพยายามอยู่คนเดียว คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้พยายามทำอะไรเลย และตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าเขายังเลือกงานเลย คุณก็อยากจะเลือกงานหรือเลือกทำในสิ่งที่คุณชอบเหมือนกัน ไม่อยากทนอยู่แบบนี้อีกแล้ว ส่วนตัวเขานะคะ ตัวเขาเนี่ยนะคะ ก็ยังนิ่งอยู่นะในเดือนนี้ เพียงแต่ว่าแค่สังเกตหรือแค่ส่องคุณว่า จะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่า ซึ่งอันนั้นนะมันเป็นความวิตกกังวล เป็นเซนส์เป็นเซนส์ของเขาอะมันเป็นความตังหงิดใจของเขา แต่เขาก็ยังนิ่งนะคะ ไม่แสดงออก แต่ถามว่าเขาคิดร้ายอะไรกับคุณไหม ก็ไม่ได้คิดร้ายอะไร เพียงแต่ว่า เขาก็ไม่ได้แสดงถึงความรักให้กับคุณอย่างที่คุณควรจะได้รับนะคะคนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนได้เกิดวันจันทร์วันศุกร์ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่า สิ่งที่เขา วางแผนหรือคิดในใจกับคุณอะมากกว่านี้นะคะ ที่เขา จะทำให้คุณเห็นนะคะ <coughs> ว่าคืออะไรนะคะ เขาตั้งใจจะ commitment กับคุณนะ แต่ว่าถ้าเขาเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลน่ะ ตัวเขาอะค่ะ รอความมั่นใจในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการยกย้ายหรือการจบสัญญาจบปัญหาอะไรบางอย่างก่อน เหมือนกับว่าเขารอเคลียร์ อะไรบางอย่างในชีวิตของเขา ยกตัวอย่างเช่นเซ็นสัญญาจบสัญญาจบงานย้ายงานย้ายบ้านแล้วค่อยมา commitment กับคุณคือรอพูดทีเดียว รอชัดเจนทีเดียวเหมือนมีเซอร์ไพรส์ซึ่งตัวเขาเองเก็บความลับตรงนี้ไว้ก็เครียดเหมือนกันเพราะเขาต้องลุ้นใน part ชีวิตของเขาว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน สิ่งเหล่านี้เขาคิดไว้อยู่แล้วหรือรอพูดทีเดียวว่าโอเค เขาจะย้ายประเทศมาอยู่กับคุณหรือมาเยี่ยมคุณมาเจอคุณ คือมันเป็นความคิดที่เขาวางแผนในด้านที่ดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เป็นจริงเขาก็เลยไม่กล้าพูดบวกกับเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ คุณยิ่งอึดอัดกับความเงียบตรงนี้ก็เป็นไปได้นะคะคนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภได้เกิดวันพฤหัสได้อาจารย์ขอดูซิว่าถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้เนาะในเดือนนี้ นะคะ เขาจะทำอะไรดีๆให้กับคุณให้คุณได้มีความ สบายใจขึ้นมาบ้าง การเดินทางมาหา การพูดถึงความก้าวหน้าในชีวิตของเขา การเดินทางมาหาการมาพูดคุยหรือมาพูดในส่วนของ ชีวิตของเขามันมีการเปลี่ยนแปลงในด้านดีอย่างไรประสบความสำเร็จอย่างไรนั่นหมายความว่าในยะของเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าโอเคละเขาสำเร็จเขาก็เลยจะมาหาคุณมาฉลองกับคุณมาให้ความชัดเจนกับคุณหรือมาอัปเดตข่าวกับคุณ หรือเดินทางมาหาคุณถ้าอยู่ไกลไม่ต่างจังหวัดต่างประเทศได้หมดนะคะ อันนี้มันเป็นเหมือนกับว่า เขาเข้าใจไปเองว่าคุณน่ะน่าจะเข้าใจเขา น่าจะมองออก น่าจะรู้ว่าชีวิตเขาเป็นแบบนี้ อันนี้เขาคิดใน part ของเขาส่วนคุณจะเข้าใจหรือไม่อาจารย์ว่า คุณก็ไม่ไหวจะเข้าใจแหละเพราะคุณรอนานแล้วนะคะคนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎได้ วันเกิดวันอาทิตย์ได้นะคะขอดูซิว่าอะไรท้ายที่สุดนะคะ คนคนนี้ในเดือนนี้จะได้ชัดเจนกับคุณไหมเอาเดือนนี้ก่อนชัดเจนด้านไหน ตัวเขาเองอะค่ะ ถ้าคุณไม่เข้าใจเขาหรือเข้าใจเขาผิดหรือเป็นเพราะเขาเองที่ทำให้คุณเข้าใจผิดก็จะมาขอโทษมาง้อมาขอคืนดีหรือถ้าที่ผ่านมามัวแต่ไปหมกตัวเองอยู่กับงานโปรเจกต์อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง ทุ่มเทให้กับงาน คิดได้เดือนนี้ก็จะมาขอโทษมาขอคืนดีนะคะเพราะมีความรู้สึกว่า เขาเองอาจจะ ให้ความสำคัญกับเรื่องงานมากเกินไป ซึ่งตัวเขาเองก็ ไม่พร้อมที่จะ หายไปจากชีวิตคุณ หรือตัดคุณ หรือให้คุณหายไป แต่ชีวิตเขามีแต่งานจริงๆนะคะ <coughs> ยังไงจะมาง้อมาขอคืนดีอะ แต่ท้ายที่สุดชีวิตเขาก็มีแต่งานนะ เดี๋ยวขอดูข้อพึงระวังหน่อย การยังไม่มีกำหนดนะคะ ต้องใช้ความพยายามสูงกับการคบหาคนคนนี้ เพราะเขามีอัตราตัวตนความเป็นตัวตนของเขาเขาทำงานเร่งรีบนะเขา active กับงาน แต่กับความสัมพันธ์เขาไม่ได้ active มันเหมือนกับว่าตัวเขาเองอะค่ะ คิดไว้อยู่แล้ว ว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่ และคิดว่าคุณรอได้ และเขาก็ทำโน่นทำนี่ของเขาไปนะคะ ถ้าถามว่ารอถึงเมื่อไหร่ สิ่งที่เขาวางแผนไว้นะคะ เดือนนี้เขาอาจจะพูดความจริงกับคุณ แต่ถ้า คุณไม่ไหวที่จะรอ หรือมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณหวังอาจารย์ว่า สิ่งเหล่านี้นะคะ ตัวเขาเองไม่ได้มีกำหนดอย่างแท้จริง แต่ว่ามีอัปเดตบางส่วนเล่าให้คุณฟังว่าจะเอายังไง ก็เป็นไปได้ มีโอกาสเป็นชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะ เกิดปีจอได้ปีมะเมียได้ เกิดวันอาทิตย์ได้ด้วยนะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดู ฝั่งคุณดีกว่า ถ้าถามว่าระวังอะไร อาจารย์ว่ามันไม่รู้ต้องระวังอะไรแล้ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเป็นคนจัดสรรหมดเลย คุณเองเป็นผู้รับผลกระทบ และคนที่ รู้สึกเหนื่อยที่จะรอมันเป็นคุณนะคะ แล้วอึดอัดก็อยู่ที่คุณ คุณไม่ได้รู้สึกถึงความก้าวหน้าในความสัมพันธ์เลยด้วยซ้ำ อาจารย์มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะค่ะ ณ ตอนนี้คุณจะเลือกตัวเองแล้ว แล้วทีเนี้ยในเดือนกุมภาเนี่ยนะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยาก move on คุณเริ่มคิดแล้วว่าคุณจะทำอะไรเพื่อตัวเอง ในเดือนมีนาเนี่ย ไม่เกินเมษา อาจารย์ว่าคุณอาจจะรอได้แค่ตรงนี้ มีนาเมษา ถ้าเขายังไม่ take action อะไรให้เป็นรูปธรรมนะคะ ไพ่บอกว่าคุณไม่อยากวิ่งไล่ตามแล้วคุณเหนื่อย ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นคุณคนเดียวที่ พยายามในความสัมพันธ์ และเป็นคุณคนเดียวที่แสดงความรัก ความห่วงใย ท้ายที่สุดคุณก็กลับมาย้อนมองดูตัวเองว่ามาทบทวนนะคะว่าสิ่งที่คุณทำไปอะนะคะ ทำไมมันได้รับเป็นความเจ็บปวดความเสียใจมาแทนที่ทำไมมันไม่เป็นความสุขสมหวัง เพราะคุณคิดว่าคุณทำทุกอย่างครบหมดแล้ว complete แล้วค่ะในคนรักคนหนึ่งที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้ แล้ววันอาจารย์ว่าในเดือนนี้คุณจะตื่นรู้จากการกระทำของคุณเอง ตื่นรู้จากประสบการณ์หรือการทุ่มเทของคุณนั่นแหละ มันกลายเป็นว่าผู้ให้กลับไม่ได้รับความรักกลับมา กลับมีแต่ความเจ็บปวดอึดอัด หรือการรอคอยที่ไม่มีกำหนดนะคะ ขอดูบทสรุปเดือนนี้หน่อยนะคะ จะออกมาในรูปแบบไหนระหว่างคุณกับเขา บางคู่บางคนนะคะ มีโอกาสได้รับการคอมมิตเมนต์นะคะ หรือเปิดเผยใจหรือยังทันเวลาที่จะให้ความชัดเจนกัน แต่อาจารย์ดูแล้วค่ะ ถ้าจะทันน่ะ กุมภาก็เป็นเดือนที่ดีที่คนคนนี้จะทำอะไรให้มันชัดเจนได้ นะคะ หรือเผยความในใจหรือพูด plan ในชีวิตที่มีคุณในอนาคต ไม่เกินพฤษภานะคะ ถ้าทำได้ หลังจากนี้อาจารย์ว่าคุณจะไม่รอ ไพ่บอกว่ามีโอกาสได้รับความชัดเจน เพียงแต่ว่ามันต้องเปิดใจคุยค่ะ ถ้าถามว่าสำเร็จจากอะไร อาจจะสำเร็จจากความดีที่คุณทำ การอธิษฐานจิต ความบริสุทธิ์ใจ ความจริงใจ หรือการปล่อยวาง เมื่อใดก็ตามที่คุณปล่อยวางจากคนคนนี้ ไม่รอคอย ไม่คาดหวัง คนคนนี้จะวิ่งเข้าหาคุณ จะกลัวการสูญเสีย แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณนะคะ คอยห่วงใยตามติด นะคะ ทุกๆฝีก้าว หรือคอยทักก่อน พยายามก่อน พยายามอยู่คนเดียว จะเป็นคุณที่เหนื่อย และดูเขาเองก็จะไม่พยายามทำอะไร เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสสมหวังค่ะ แต่ในนี้ก็เป็นไปได้ว่าบางคนบางท่านเลือกงาน เพราะเขาเองก็เลือกงาน คุณก็จะเลือกงานเหมือนกัน คุณก็อยากทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ อยากทุ่มเทให้ตัวเองบ้าง เพราะที่ผ่านมาคุณทุ่มเทให้กับเขามามากพอแล้วนะคะ มีโอกาสได้สมหวังนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะ แต่อาจจะไม่ได้เร็วมากนะคะ ขอดูไพ่องค์พิฆเนศค่ะ เนี่ยค่ะ ความสำคัญจัดลำดับความสำคัญ อยากให้คุณทบทวนดูว่าที่ผ่านมาน่ะ คุณให้เขาสำคัญเป็นอันดับต้นๆ ใช่หรือเปล่า แล้วเขาอ่ะให้ความสำคัญกับคุณเป็นอันดับต้นๆแรกๆหรือเปล่า หรือเขาไปทำแต่งานของเขา คนทำงานไม่ผิดนะคะ ทุกคนต้องทำงานต้องประกอบอาชีพ เพียงแต่ว่า ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ทุกอย่างมันควรจะเสมอภาคใกล้เคียงและเท่าเทียมกันให้มากที่สุดนะคะ ให้อยากให้คุณเห็นคุณค่าในศักยภาพของตัวเอง ในความดีในสิ่งที่คุณทุ่มเท แม้ว่าให้เขาไป แล้วเขาไม่ตอบกลับมา หรือไม่ตอบแทนกลับมา อย่างน้อยนับจากนี้ไปให้คุณน่ะ แค่ครึ่งหนึ่งที่คุณเคยให้เขาให้กับตัวเองบ้างก็ได้ค่ะ นะคะ เพราะตอนนี้ตัวคุณเองในพลังงานตรงนี้คุณมีความรู้สึกว่า มันมีแต่ความเหนื่อย มีแต่การฉุดรั้ง เวลาคุณจะไปเนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาก็มาง้อมาขอคืนดีนะคะแล้วตัวคุณเองก็ หันกลับไปมองแบบเดิม ไพ่บอกว่าอยากให้คุณจัดลำดับความสำคัญในชีวิต ถ้าคุณให้เขาสำคัญแล้วเขาให้คุณสำคัญไหม ถ้าเขาให้งานสำคัญแล้วคุณน่ะ ควรจะให้อะไรสำคัญในชีวิตบ้างทุกอย่างมันควรจะเสมอภาคและเท่าเทียมกันนะคะ บางคนบางท่านก็สมหวัง ในการรอคอยครั้งนี้ในเดือนกุมภาไม่เกินเดือนพฤษภาจะอยู่ประมาณนี้นะคะที่คนคนนี้จะเผยความในใจหรือพูดอะไรออกมาแต่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะถ้าคุณปล่อยวางพลังงานอันเหนื่อยล้าลงได้เขาจะวิ่งเข้าหาคุณ เพราะตัวคุณเองที่ผ่านมาคุณเป็นคนพยายามอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นความพยายามตรงนี้ มันต้องแบ่งปันกันบ้างต้องเป็นเขาที่พยายามบ้าง ให้เขาได้เรียนรู้บ้างนะคะให้เขาได้ทุ่มเทบ้างนะคะ ในส่วนตรงนี้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขามีเลข30เลข4เลข3และเลข35นะคะ มีโอกาสได้ชัดเจนค่ะ ถ้าตัวคุณเองยังมีความรู้สึกว่าเขายังแสดงความจริงใจเนาะหรือพยายาม ในเดือนนี้นะคะในเดือนนี้ที่อาจารย์ดูคือกุมภาแต่จริงๆเราดูเดือนมีนาเนาะถ้าดูแล้วเขาพยายามเนี่ยมันยังพอไปต่อและให้โอกาสได้แต่ถ้าเขาไม่พยายามทำอะไรอาจารย์แนะนำว่า นอกจากการรอตรงนี้ลองให้โอกาสตัวเองได้ทำในสิ่งตัวเองรักดีกว่าทุ่มเทในภารกิจที่ทำให้ตัวเองแบบพัฒนา ไปสู่ความรุ่งเรืองดีกว่านะคะโอเคนะคะถ้าฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาขอบคุณหลายๆท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชมนะคะหรือท่านใดจะใจดีมีเมตตากับอาจารย์ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างนะคะก็จะเป็นพระคุณอย่างมาก ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววันหากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานนี้ชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอมีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ